เคยเจอเพื่อนร่วมงานที่นิสัยไม่โอเคไหมคะ หรือพฤติกรรมบางอย่างที่ไม่ควรทำแต่เขาก็ทำ คุณบีรับมือยังไงคะ ถ้าเจอกับตัวเพื่อนร่วมงานที่มีนิสัยไม่โอเคนะคะบีเคยเจอมาหลายรูปแบบมากๆค่ะ เดี๋ยวบีจะยกตัวอย่างให้ฟังสักคนสองคนนะคะ คนแรกที่บีจะพูดถึงนะคะ คนนี้เป็นผู้หญิงค่ะ เป็นชาวต่างชาตินะคะ ไม่ใช่คนอังกฤษตอนแรกนะคะ คนคนนี้ก็ทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟค่ะ มาทำงานได้ประมาณเกือบ 3 เดือนนะคะ แล้วคนคนนี้กับกลุ่มเพื่อนของเขาก็พากันลาออกค่ะ เนื่องจากว่าผู้คนเหล่านี้นะคะ พากันต่อต้านการมี manager ค่ะ คือประมาณว่าพวกเขานะคะ ไม่ชอบ manager คนนี้ค่ะ ก็พากันประท้วงนะคะ ให้ manager คนนี้ออกไป พวกเขาทั้งกลุ่มจะลาออก และแน่นอนว่าทางบริษัทนะคะเขาไม่ไล่ manager ออกค่ะ แล้วก็ทำให้คนกลุ่มนี้นะคะ ลาออกไปเองค่ะ แต่คนที่เป็นหัวหน้ากลุ่มนะคะ ไม่ใช่ผู้หญิงคนนี้ค่ะ ทางครัวของพวกเรานะคะ ก็เลยคิดว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะไม่ใช่คนต้นเรื่อง และทางครัวของเรานะคะ ก็ขาดพนักงานด้วย แล้วก็บวกกับการที่ครัวของเรานะคะเพิ่งจะมี manager ใหม่ด้วย ก็เลยคิดว่าผู้หญิงคนนี้นะคะ ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร ก็เลยให้เขากลับมาทำงานค่ะ และผู้หญิงคนนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะเข้ามาตีสนิทกับบีค่ะเพราะคนที่ทำให้ผู้หญิงคนนี้นะคะ สามารถกลับมาทำงานได้ คือสามีของบีค่ะ บีคิดว่านั่นคงจะเป็นเหตุผลค่ะ ที่เขาอยากเข้าใกล้บีนะคะ และเดือนแรกที่กลับมาทำงานนะคะ คือนิสัยดีมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะทำงานทุกอย่างเลยนะคะ ทั้งทำความสะอาดทั้งเสิร์ฟ คือแบบว่าพนักงานดีเด่นท่านหนึ่งเลยค่ะ แต่พอผ่านไปนะคะ เดือนที่ 2 เดือนที่ 3 เริ่มมี toxic ค่ะ จะมานินทาคนอื่นให้บีฟังนะคะ ประมาณว่าคนนู้นไม่ทำอันนี้ คนนี้ไม่ทำอันนั้น และประมาณว่าทุกอย่างไม่แฟร์นะคะ บีต้องรับฟังอะไรแบบนี้ทุกวันเลยค่ะทุกคนค่ะ และหลังจากนั้นไม่นานนะคะ ผู้หญิงคนนี้ก็ไปทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานค่ะ แล้วก็ทะเลาะบ่อยด้วยนะคะ พอจบกับคนนี้ก็ไปทะเลาะกับคนอื่นต่อค่ะ และหลังจากนั้นอีกไม่นานนะคะ ผู้หญิงคนนี้ก็โดนไล่ออกอีกค่ะ เนื่องจากว่าส่งข้อความไปวิจารณ์ manager ตัวเองค่ะ เหตุผลที่ผู้หญิงคนนี้นะคะ ส่งข้อความไปแบบนั้นเพราะเขาบอกว่า manager นะคะ ให้ชั่วโมงการทำงานกับผู้หญิงคนนี้น้อยกว่าเพื่อนค่ะ นั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เขาไม่พอใจ ก็เลยส่งข้อความไปแบบเสียหายๆและหัวหน้าของบีนะคะ ได้มีการเข้าไปตรวจดูเวลางานค่ะ ว่ามันเป็นแบบที่ผู้หญิงคนนี้พูดจริงไหม และทุกคนรู้ไหมคะ มีคนได้ชั่วโมงการทำงานน้อยกว่าผู้หญิงคนนี้อีกค่ะ และก็นั่นล่ะค่ะก็ทำให้ manager นะคะ ไม่พอใจมากๆค่ะ แล้วก็ไม่อยากรับพนักงานคนนี้อีกแล้วนะคะแต่เชื่อไหมคะว่าผู้หญิงคนนี้คือโชคดีมากๆเลยค่ะ เพราะในช่วงเวลานั้นนะคะ มีเชฟผู้ช่วยคนหนึ่งในครัวของเรานะคะ จะต้องย้ายงานค่ะ และทางครัวของเรานะคะ ก็จะต้องหาพนักงานนะคะ มาเป็นผู้ช่วยในครัวค่ะ และนั่นก็เป็นโอกาสของผู้หญิงคนนี้นะคะ ที่ได้มาทำงานในครัวค่ะเพราะสามีของผู้หญิงคนนี้นะคะทำงานกับบริษัทของพวกเรามาเป็น 10 ปีแล้วค่ะ แล้วเจ้าของบริษัทนะคะ ก็มาฝากผู้หญิงคนนี้ไว้กับหัวหน้าของบีค่ะ บอกว่าลองรับทำงานในครัวดู เธออาจจะเปลี่ยนนิสัยก็ได้ และก็นั่นแหละค่ะ ผู้หญิงคนนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามาทำงานในครัวค่ะ ถ้าช่วงไหนที่ครัวของเรานะคะ ยุ่งๆ หรือว่าต้องเสิร์ฟอาหารให้จำนวนคน 400-500 คน ผู้หญิงคนนี้นะคะ ก็จะมาเป็นผู้ช่วยของบีค่ะ คือแรก ๆ ก็โอเคนะคะ พอเริ่มชินกับครัวเท่านั้นล่ะค่ะ เวลาที่จะมาทำงานกับบีนะคะ ถ้าวันไหนเห็นว่าเราต้องเตรียมอาหารเยอะ หรือต้องเตรียมอะไรเยอะๆสำหรับวันพรุ่งนี้ วันนั้นนางจะอารมณ์ไม่ดีค่ะ อารมณ์แบบกระฟิดกระฟัดแล้วก็จะชอบพูดประมาณว่าวันนี้อารมณ์ไม่ค่อยดีเลย เหมือนประจำเดือนจะมา เดี๋ยวก็บอกว่าปวดหัวบ้าง ปวดท้องบ้าง เชื่อไหมคะว่าภายใน1เดือน พูดเรื่องว่าจะเป็นประจำ